ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ FC ບ່າວສາຕີທຸກคนเนาะ ກະตอนนี้ບ່າວສາຕີກະอยู่ที่ บขส. แขวงสะหวันนะเขต กำลังจะข้ามฝั่งไปที่มุกดาหาร ประเทศไทยเนาะทุกคน มีแต่สำหรับตั๋วข้ามเนาะทุกคน อยู่ฝั่งลาวเนี่ยข้ามไปไทย 35,000 กีบเนาะ หรือว่าประมาณสัก ตีว่า 50 บาทเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย ถ้ຽວที่ບ່າວສາຕີออกแม่น 10 โมงครึ่งเนาะ 35,000 กีบเนาะทุกคน ก็คือเป็นตั๋วข้ามฟากระหว่างไทยลาวเนาะทุกคน โอเคทุกคน ก็ບ່າວສາຕີก็จะขึ้นรถคันนี้แหละเนาะ เพื่อจะข้ามฝั่งไป อยู่ບ່ອນນີ້ ຄິດເຖິງ ຄິດເຖິງบ้านนะทุกคน <laughs> ຄິດຮອດບ້ານ.
เอาละทุกคน ตอนนี้บ่าวชาตรีก็ลงมาจากรถแล้วเนาะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ บขส. มุกดาหารเลยทุกคน ก็ตอนนี้พอดีທ່ຽງພໍດີແລ້ວ 12 โมงพอดี ທ່ຽງພໍດີນະທຸกคน ບ່າວຊາຕີເລີ່ມຫິວເຂົ້າແລ້ວ. ກະອັນນີ້ກໍກະເປົາບ່າວຊາຕີ ລົດອອກ 6 ໂມງນະທຸກຄົນ. ບ່າວຊາຕີວ່າຊິໄປຫາແນວກິນກ່ອນນະ. ສິ່ງແລກທີ່ບ່າວຊາຕີຢາກຈະກິນເລີຍນະທຸກຄົນ ສິ່ງແລກທີ່ບ່າວຊາຕີຢາກຈະກິນເລີຍກໍຄືຜັດກະເພົາໝູນະທຸກຄົນ ຜັດກະເພົາໝູສັບໄຂ່ດາວນະ ຢາກແຮງອີ່ຫຼີນະ. ຂ້າມມາເມືອງໄທແລ້ວຄິດຮອດຜັດກະເພົາແຮງຈົນນ້ຳຕາຢາກໄຫຼ. ຢາກກິນນີ້ນະ ໝາຍເຖິງວ່າຢາກກິນອາຫານທາງນີ້ແຮງນະທຸກຄົນ ຢາກກິນຜັດກະເພົາທາງນີ້ແຮງນະ. ອັນທີ່ຈິງບ່າວຊາຕີຜັດກະເປັນ ບ່າວຊາຕີຜັດກະຄືມັນກະໂອເຄ ອາດຈະບໍ່ 100% ແຕ່ກະໂອເຄອະ ກະຄືກິນໄດ້ອະ ກະຄືຜັດກະເພົານະທຸກຄົນ. ອາດຈະບໍ່ໄດ້ເປັນກໍຄືຕອນທີ່ບ່າວຊາຕີໄປສະຫວັນນະເຂດເນາະ ຜັດກະເພົາໃສ່ຫົວຫອມໃຫຍ່ ໃສ່ພິກໄທເນາະ ຂາວເບິດທັງນັ້ນ ນ້ຳກໍສ່ຳແກງຫັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ແບບ <sighs> ເສຍໃຈແຮງ ນີ້ເຊັງເລີຍ ເພາະວ່າບ່າວຊາຕີຢາກກິນຜັດກະເພົາແຮງໆນະ. ແລ້ວຫຼັงຈາກທຣິບນັ້ນ ບ່າວຊາຕີເອງກໍເມືອເຮັດກິນຢູ່ເຮືອນບ່າວຊາຕີເນາະ ຊື້ໝູມາຜັດ ອະລ່ອຍເລີດ. ໂອເຄ ແຕ່ຕອນນີ້ບ່າວຊາຕີຈະເອົາກະເປົາໄວ້ຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ ຫວັງວ່າຈະບໍ່ຫາຍນະ. ແລ້ວກໍຈະຍ່າງໄປພຸ້ນ ມັນມີຮ້ານອາຫານຢູ່ແຖວນັ້ນນະ ກໍຊິໄປເບິ່ງກ່ອນວ່າມັນຊິມີອີ່ຫຍັງກິນນະທຸກຄົນ. ກໍວາງກະເປົາໄວ້ບ່ອນຫັ້ນນະ.
เราจะไปหากินข้าวกัน คือข้ามมาฝั่งไทยอาหารที่ว่าสติอยากแฮงอีหลีก็คือผัดกะเพราตอนเนี้ย <sighs> ใจสิขาดเลยทุกคนนำหาแบบ ร้าน อาหารตามสั่งนู่นๆๆๆๆมีแล้วๆร้านตามสั่ง บอกสติว่าอยู่นะคือจั่งมีอยู่นะน่ะร้านทุกคน ร้านตามสั่งเนาะ อ๋อคือมาแดดแท้ล่ะอ้าว ฮะบ่อนสินั่งคือมาแดดแท้ อาหารตามสั่งเออไปร้านนั้นไปร้านบ่แดดดอก บ่แดด ย่างไปเบิ่งก่อน ว่าจะมีร้านใดเป็นตากินเนาะ ร้านนี้แดดร้าน มีข้าวเปียกด้วย อร่อย ร้านหยังน้อนั่งอยู่ไสเนาะ นั่งอยู่ข้างในเหรอ เอา ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวครับ โอเค หาที่นั่งก่อน เราต้องหาที่นั่งแบบแสงสว่างมันถึงนะเอาตรงนี้แหละทุกคน อา มันจะรู้สึกแบบ มันรู้สึกว่า บรรยากาศในร้านก็คนก็สิหลายแหน่เนาะ ก็เยอะๆหน่อยนะ นี่ทุกคนถ้าคนใดแบบ สั่งเป็น เมนูก๋วยเตี๋ยวบ่หรือว่าเป็นแบบเฝอบ่ทุกคนก็สิบ่ขาดเลยจะมีพริกสดมีกะปิ แซ่บ แซ่บแรงถ้าทุกคนอยากให้ลองนะ ขอบคุณครับ อืม เนี่ยทุกคน ผัดกะเพรามันต้องจั่งซี้ สีสันมันต้องเป็นจั่งซี้ นะ เฮ้ยรสชาติผัดกะเพราที่แท้จริงมันต้องจั่งซี้อะ คิดฮอดผัดกะเพราแรงเลย โอ้ มันต้องจั่งซี้อะทุกคน นะ เบิ่งความเกรียม <coughs> ของผัดกะเพรา จะบ่มีน้ำเลยอะ ใช่ปะ นี่คือผัดกะเพรา นะ แต่ที่แน่ๆมันก็จะมีหอมใหญ่มากติดมาหน่อยนึง นะแต่ก็รับได้ทุกคนนะรับได้ที่ว่ามันบ่มีพริกไทย บ่มีน้ำแบบโจงเลงนะ แล้วก็รสชาติแบบกลิ่นพริก กลิ่นพริกขั่ว สุดยอดเลยอ่ะ คำขอพริกแบบหลายๆ อาหารที่บ่าวชาตรีมักแรง อาหารไทยแม่นผัดกะเพราทุกคน ตายเป็นตายเลยผัดกะเพรา ตั้งใจ นี่ไข่ดาวมันต้องเป็นแบบนี้ นะทุกคน ขอบไข่ดาวมันต้องเป็นแบบนี้ คือแห้งๆนะ บ่แม่นสิเป็นสีขาวทั้งเบิดเลยนะ นั่นคือ ลักษณะ แต่ก็ไข่นั่นทุกคน มัน โอเคทุกคนเดี๋ยวบ่าวชาตรีกินข้าวก่อน โอเคทุกคนก็ถือว่า กินข้าวเรียบร้อยนะนี่เด้อร้านนี้ แซ่บกับข้าวมันแซ่บดี นะ โอ้มีแห้งเลย <laughs> โดนแล้วบ่ได้กินผัดกะเพรายาก ได้กินผัดกะเพราแล้วแบบโอ้ยคือคนมันแบบ ใจรักผัดกะเพราอะนะ ใจมันมักผัดกะเพราทั้งใจเลยอะทุกคนนะ โอ้ ไปกินอยู่สะหวันนะเขตแบบเฟลแห้ง เสียเฟลแห้งนะทุกคน อ้าย กระเป๋าหายบ่น้อ คือบ่เห็นกระเป๋าวะ อ๋อเด้ๆเห็นอยู่ กระเป๋าข้อย มีคนนั่งข้างๆเรา ก็บ่เป็นหยังปล่อยไว้หั้นละ ໂອເຄທຸກຄົນ ກະຫຼັງຈາກທີ່ຫວ່າງໜຶ່ງຫັ້ນເນາະ ບ່າວສາຕີໄປກິນເຂົ້ານະ ສຽງມັນ ມາເປີດຟັງສຽງຄລິບຂອງຕົວເອງແລ້ວມັນສຽງບໍ່ດັງນະ ສຽງມັນບໍ່ຊັດເຈນພໍ. ແຕ່ບັດທີນີ້ກໍເລີຍແບບໃຊ້ໄມ ບໍ່ຮູ້ວ່າສຽງມັນຊິດີຄືເກົ່າ. ບາງເທື່ອກໍເວລາເຂົ້າຄລິບກ່ອນນະ ທີ່ໄປໃນງານບຸນນະ ສຽງໄມມັນແບບແຕກນະທຸກຄົນ <coughs> ມັນຈະຕັດສຽງລົບກວນໃນເວລາສຽງບຸນ ສຽງດົນຕີຫຍັງຫຼາຍໆ ທີ່ມັນຄ່ອນຂ້າງແບບແຕກເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວທີນີ້ຫຼັງຈາກທີ່ບ່າວສາຕີແບບໄດ້ໄປກິນຜັດກະເພົາເນາະທຸກຄົນ ໂອ້ ແບບຄືມັນແຕກຕ່າງແຮງກັນເລີຍ ແບບວ່າເຫັນແລ້ວກະຕອນກິນແບບໄຕ່ຕາມເສັ້ນຕາມເອັນເລີຍນະ ຍິ່ງສ່ວນແບບແຕກຕ່າງແຮງ. ຕອນທີ່ບ່າວສາຕີໄປກິນຢູ່ສະຫວັນນະເຂດນະ ແບບຮູ້ສຶກວ່າມັນ ຊິວ່າຈັ່ງໃດວະ ລົດຊາດມັນແບບບໍ່ແມ່ນຜັດກະເພົາອະນະ ມັນມີພິກໄທ ແລ້ວກໍມັນມີຫົວຫອມໃຫຍ່ເນາະທຸກຄົນ ມັນກໍເລີຍແບບເຮັດໃຫ້ລົດຊາດມັນແບບປ່ຽນໄປເລີຍ. ອີກຢ່າງນະ ຜັດກະເພົາກໍມີນ້ຳພໍປານແກງເລີຍອະ ໂອ້ ແບບ ໂອ້ my god ຕອນນັ້ນແບບ ຄືແບບກະວ່າຊິກິນຜັດກະເພົາຄັກໆນະ ຫິວແຮງອີ່ຫຼີ ແບບເຟວເລີຍອະ ເຖິງຂັ້ນເຟວເລີຍທຸກຄົນ. ບາງເທື່ອຫັ້ນແບບ <coughs> ກໍເລີຍແບບຈັນໄປກິນຜັດກະເພົາເລີຍເນາະ ກໍຕາມທີ່ທຸກຄົນເຫັນເລີຍ ແບບກິນເຂົ້າໄປແລ້ວແບບ ຄືກໍບໍ່ໄດ້ເວີເດ້ທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ອວຍດອກເນາະ ຄືຄົນມັກກິນເນີ້ຍນະ ບ່າວສາຕີເປັນຄົນມັກຜັດກະເພົາ ແບບເປັນຊີວິດຈິດໃຈເລີຍເນາະ. ຖ້າພີ່ໆ FC ຄົນໃດທີ່ແບບມີສະຖານທີ່ທີ່ວ່າຮ້ານກະເພົາທີ່ມັນແບບພີ່ໆ FC ຄິດວ່າມັນເດັດນະ ກະຄອມເມັນແລ້ວກະແນະນຳບອກບ່າວສາຕີນະທຸກຄົນ. ກໍຈະປະມານນີ້ ດຽວຈະນອນຫຼິ້ນແລ້ວເນາະ ນອນຖ້າເວລາກວ່າຈະ 6 ໂມງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາບ່າຍໂມງນະທຸກຄົນ ກໍອີກກໍຍາວໆນະ 3-4 ຊົ່ວໂມງນະຈ໊ະ. ນອນລະ ບາຍບາຍ.